เมื่อทาสกลายเป็นเจ้า อารยธรรมเริ่มถอยหลัง ขอม ตอน บัลลังก์เลือด ให้เสียงภาษาไทยโดย พงศาวดารai
ราวพุทธศตวรรษที่ 18 เมืองพระนครแห่งอาณาจักรขอมได้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ พระเจ้าแตงหวาน อดีตข้าหลวง ผู้สังหารกษัตริย์ และขึ้นครองบัลลังก์ท่ามกลางเลือดของอารยธรรมที่กำลังจะสูญหาย ขุนนางผู้ภักดี พวกเขาเริ่มลังเล
องค์ชัยไม่ใช่สายวรมัน ไม่ใช่เชื้อสายของกษัตริย์
แต่เขามีกองทัพทาสและคมหอกของเขา ฆ่าเจ้าได้
แต่นครที่ไร้กษัตริย์ย่อมมีแต่ความหายนะ
คงเหลือทางเดียวสินะ
ถวายบังคมฝ่าบาท
ข้าขอสาบานต่อแผ่นดินแห่งอาณาจักรขอม ข้าจะไม่ก้มหัวให้ทาส
งั้นเจ้าคงบอก เป็นเครื่องสังเวยให้พวกมันได้รู้ ตั้งแต่วันนี้ไป ไม่มีนายทาส พวกเจ้าทุกคนเป็นอิสระ และข้าจะปกครองพวกเจ้าเอง พวกเราคือไฟ ที่จะทำลายพวกขอมให้สิ้น จงสรรเสริญข้า
ราชวงศ์วรมันสิ้นสุด แต่ความกลัวไม่สิ้นไป เพราะเมื่อทาสกลายเป็นเจ้า อารยธรรมที่ก้าวหน้า
แม่จ๋า ข้ากลัวท่านพ่อ
เริ่มถอยกลับ
ถึงเวลาของเจ้าแล้ว เราจะไปทวงราชบัลลังก์คืน จากพวกทาสกบฏ